สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ สองสามหกเจ็ดสอง และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ สองสามหกเจ็ดสอง ครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่อง ถ้าปู่แน่ก็มาดิครับ หนังเข้าฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นหนังประเภท comedy นะ ก็ความยาว หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที สำหรับผู้กำกับนะครับก็คือทิมฮิล นักแสดงโรเบิร์ต เดนิโร คริสโตเฟอร์ เวกเกน แล้วก็โอเคส เฟกเล่นะครับ แล้วก็อูมาเทอร์แมน เรื่องย่อก็คือเมื่อปีเตอร์ โอ๊กเฟกเล่ เด็กหนุ่มสุดแอค ต้องยกห้องนอนสุดรักของตัวเองให้เอ็ด โรเบิร์ต เดนิโร คุณตาของเขา ปีเตอร์จึงวางแผนแกล้งคุณตาทุกวิถีทาง เพื่อให้เปลี่ยนใจที่จะย้ายเข้าออกจากบ้านของเขาออกจากห้องของเขา แต่งานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่อปู่จอมแสบก็ไม่ยอมถูกหลานแกล้งง่ายๆ อยู่ฝ่ายเดียวเช่นกัน สงครามสุดป่วนปนฮาของปู่และหลานจึงเปิดฉากขึ้น <laughs> เอ่อ สำหรับความรู้สึกหลังดูหนังเรื่องนี้นะ ผมจะบอกว่า ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันฟีลกู๊ดมากๆเลยครับ ก็ทำหนังออกมาได้ได้ดีอะนะ หนังเรื่องนี้ แล้วก็ได้ดาราที่แบบเออแสดงดีนะครับ คุณโรเบิร์ต เดนิโร แล้วก็มีคนนึงก็คือนี่อูมาเทอร์แมน เรื่องมันก็มีอยู่ว่าคุณตาเนี่ยครับนะ ลูกสาวเนี่ยก็คือเป็นห่วงคุณพ่อไง พ่อของเธอนะครับ ก็เลยต้องไปรับ จากการที่ว่าคุณตาเคยอยู่คนเดียว ก็ต้องรับเข้าบ้านมา ด้วยความเป็นห่วงอะนะ แต่ว่าพอจะเข้ามาที่บ้าน ก็ปรากฏว่าบ้านมันก็นะ คน คุณ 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 คุณลูก คุณลูกของคุณตาเนี่ย แกก็มีลูกสามคนไง แล้วก็มีสามีอีกหนึ่ง รวมแล้วก็ห้าคนในบ้าน ห้องมันก็ไม่พอ ห้องมันไม่พอเลย ก็เลยด้วยความเหมาะสมแล้ว ก็ ก็แบบ จะต้อง เอ่อ หาห้องที่เหมาะสมให้กับคุณตานะ มันก็เลยมาลงตัวตรงที่ว่าต้องใช้ห้องของไอ้คุณหลานเนี่ยแหละครับ คุณหลานชายเนี่ย สุดท้ายหลานชายก็เคืองสิ หลานชายเลยแบบ เอ่อ โดยความที่เขาอายุสิบสองนะ เขาก็ปรึกษาเพื่อน แล้วเขาก็ เปิดประกาศสงครามกับคุณตา คือแบบ คือที่ว่าผมผมรู้สึกว่ามัน feel good นะ ผมก็รู้สึกว่ามัน feel good เพราะว่า เขานำเสนอหนังออกมาได้แบบ เออ ดูแล้วมันยิ้มอะฮะ ถึงแม้มันจะแบบฟังเรื่องออกมามันจะเหมือนแบบการที่ต้องเอาชนะคะคาน ต้องพยายามอะไรเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าเขานำเสนอออกมาในลักษณะที่เรียกว่า จริงๆ ถามว่ามันเหมาะไหม มันก็ไม่เหมาะแหละ เป็นเด็กเป็นเล็กนะครับ ไป ไปขนาดนั้นกับคุณตาอะไรเงี้ย แต่หนังทำออกมาได้กำลังดีนะครับ มันดู ไม่ก้าวร้าว และสุดท้ายหนังพาไปถึงจุด ที่ เด็กเรียกว่าคุณหลานเนี่ย เขาก็จะต้อง จะต้องลงยังไงได้สักอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องถือว่าดาราเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างระดับแม่เหล็กเนี่ยนะครับนี่คุณตาโรเบิร์ตเดนิโรนะครับ แล้วก็คุณโอมาเทอร์แมนนะครับ คุณลูกสาวนะครับ แล้วก็แฟนของคุณลูกสาวนะครับ หนังตลกดี ตลกดีหัวเราะฮาไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็แบบ เออ จริงๆหนังเรื่องนี้มันเป็นของปี สองพันสิบเจ็ด นะ แต่ว่าเพิ่งได้เข้าฉายบ้านเราปี สองพันยี่สิบ นี่นะ ก็ ดีครับ ผมมีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันก็เรียวดีนะ เรียวตรงที่ว่า เขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะอะ ถ้าถ้าสมมุติเราเราอยู่ในบ้านที่มันมีคนหลายครอบครัวเนี่ย บางที การเสียสละมันเป็นเรื่องจำเป็นนะ การเห็นอกเห็นใจกันไม่ใช่ว่าแค่มีแค่เราอย่างเดียววัยเรา หรือมีแต่วัยคุณแม่คุณพ่ออย่างเดียวแล้วไม่สนคนอื่นเลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็ต้องแก่แล้วครับ แล้วเราก็ต้องทำตัวให้มันเข้าท่าเข้าทางให้มันสมไปด้วย เราจะมานั่งเอาชนะค้าคานกันในครอบครัวมันก็คงไม่ดีหรอก หนังเรื่องนี้ตอนจบทำท่าเหมือนจะมีภาคต่อด้วยนะ แต่ผมก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีภาคต่อออกมาแค่ไหนนะนะครับ ถ้ายังไงก็ ลองติดตามกันดู แต่จะบอกว่าถึงแม้ว่าหนังมันจะตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด แต่ว่าปีนี้ สองพันยี่สิบ ผมก็ดูแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เก่านะ มันโอเคเลยแหละ ไอเดียก็ดีนะครับ มันหยิบมาดูได้เรื่อยๆนะครับ ใครสนใจที่อยากดูหนังเรื่องนี้มาดูได้เลยนะ ช่วงนี้สนุกดีครับ แก๊งคนแก่แก๊งเด็กมันไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างเจนนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจกันและปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งมันเป็นจุดสำคัญมากของพวกเราเลยนะ รวมถึงคนไทยเราด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้คัดออกมาได้ดีนะ เออเนี่ยหลานสาวคนเล็กเนี่ย คนนี้ชื่อเจนนี่นะครับ น่ารักมากชอบนะครับ จริงๆก็อยากจะมีครอบครัวแบบนี้บ้างนะ ดูจะมีความสุขดีนะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ ช่วยเป็นกำลังใจ ให้กับแอดด้วยนะครับ ขอบคุณมากและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สองสามหกเจ็ดสอง ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ